สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูการเปรียบเทียบพันธุ์ยางทั้งสองสายพันธุ์ในสวนของเรานะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ เจ บี พี แปดสิบ หรือว่าทางจังหวัดเลย หรือว่าหลายจังหวัดอาจจะเรียกว่ายอดดำนะครับ นี่คือยางที่กรีดสองมีดครับ ผลผลิตต่ำมาก ต่ำจนท้อใจนะครับ เราจะแก้ปัญหาด้วยการนำเอทิฟอนมาทานะครับ ส่วนนี้คือพันธุ์ยาง อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่ง หรือเราเรียกสั้นๆว่า สองห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้คือยางที่กรีดสามมีดครับ เปรียบเทียบกับพันธุ์ยอดดำเมื่อสักครู่ที่กรีดสองมีดก็แตกต่างกันมากเลยนะครับ ท่านจะเห็นว่าทำน้อยได้มากกับทำมากได้น้อยเป็นอย่างไรครับ การเลือกพันธุ์ยางก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราได้มาซึ่งผลผลิต และนำไปสู่รายได้ที่ดีนะครับ และพันธุ์ยางที่ให้ผลผลิตมากนะครับ ต่อการกรีดหนึ่งครั้ง ก็ควรจะกรีดหนึ่งวัน พักหนึ่งวัน หรือกรีดหนึ่งวันพักสองวันก็ยังได้นะครับ อย่ากรีดสองวันพักหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวจะเกิดปัญหา หน้ายางหน้าแห้งตายนึ่งนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากทุกคนได้ติดตามชมครับ